สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คน พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ครับลาวพัฒนาได้อพี่น้องเด้อนะครับพ่อใจดีสิลงให้ไว้ให้ก่อนเพื่อมืออื่นมีธุระพี่น้องเพราะว่าเป็นบุญกฐินบ้านเด้อนะครับให้พี่น้องติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสุขหมานคาดอ่อนแล้วก็ได้อย่าลืมให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจกันหลายๆวันที่สิบสามพี่น้องวันที่สิบสามเด้อวันที่วันที่สิบสามตุลาคมนะครับสิบสามตุลาคมสองห้าพี่น้องนะครับหกแปดลาวพัฒนาอแก้วพี่น้องลาวพัฒนาอแก้วเด้อลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาอาจารย์แก้วเอาตัวย่ออแก้วไปเลยพี่น้องนะครับแนวทางเพิ่นหาสำนักนี่แข็งได้พี่น้องแข็งได้พี่น้องแข็งอีหลีได้พี่น้องเว้นเบ้าเรียนได้แข็งเป๊กเลยล่ะนะครับวิ่งบนล่างแล้วแต่พี่แต่น้องสีเสื้อบ่เสื้อเด้อก็สิเห็นกันแล้วละเห็นกันแล้วละบ่ต้องอธิบายบ่ต้องไปขยายความมากมายนะครับเข้าไปเบิ่งทางช่องพ่อใจดี Channel เราสิได้เห็นหรือพี่น้องว่าเป็นอย่างไรแนวทางของเพิ่นนะครับวิ่งบนล่างห้าห้ากับหกพี่น้องนี่แหละคือความสุดยอดของอแก้วนะครับเดี๋ยวสิพาไปจับคู่เพิ่นเอาหยังนะมาฝากพี่ตอนน้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องมั่นใจอาจารย์ใดนะครับทั้งเกียรติสำนักเนาะให้พี่น้องพิจารณากันเอาเด้อนะครับ นะครับ พิจารณากันเอา พอใจดีก็เอามานำเสนอซื่อๆได้ นะครับแล้วแต่พี่แต่น้องสิตัดสินใจ ชุดฟันพ่อใจดีจะลงให้ที่กลุ่มนะครับ เหลือ นะครับ มาดูย้อนหลังของอาจารย์แก้วนะครับดูย้อนหลังของอาจารย์แก้วเด้อหรืออแก้วพี่น้องย้อนหลังของงวดประจำวันที่สิบ วันศุกร์ที่สิบที่ผ่านมาพี่น้อง วิ่งบนล่างห้ากับแปดมาที่แปดได้พี่น้องเด้อจับคู่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้าพี่น้องแนวทางออกเจ็ดสาม สามแปดหนึ่งพี่น้องนะครับบนออกสามแปดหนึ่งเด้อ ล่างออกเจ็ดสามพี่น้อง พอ อาจารย์แก้วเขามาที่แปดหนึ่งเขาตัวกลับก็ถือว่าสุดยอดเลยพี่น้องวิ่งแปดจับคู่แตกแปดหนึ่งหนึ่งแปดถึงสิบแมนตัวตรง ก็เป็นตัวกลับพี่น้อง นะครับจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่ก็แล้วกันให้กำลังใจเพิ่นเด้อต่อไปสงสัยคือจะเป็นงวดที่ห้าแล้วล่ะของอแก้ว นะครับอแก้วงวดที่ห้าเด้อ นะครับ ตามต่อกันเลยงวดที่ห้ามาดูอาจารย์แก้วจับคู่ นะครับเพิ่นจับคู่ยังไห้เนาะ สิถือตาถือใจพี่น้องบอนะครับ ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สี่ ห้า หก นี่คือแนวทางของอแก้วพี่น้อง ชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องแนวทางมีเขามีหลุดได้เด้อ ให้พี่น้องพิจารณาเอาพอใจดีเอามานำเสนอพี่เสนอน้องให้พี่น้องได้พิจารณาเพราะว่ามืออื่นพอใจดีบ่ว่างพี่น้อง นะครับ เพราะว่าแห่กฐินเขาวัดพี่น้องเป็นบุญเป็นงานบ้านพ่อใจดีนะครับ ว่ามัน เอฟ ซี สิมาทำบุญนำ <laughs> ไปต่อยอดกฐินพี่น้อง <laughs> อ่าบ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยังเอา เอาค่อยว่ากัน งานหน้าก็มี พี่น้องนะงานหน้าก็มี ไม่มีแต่งานเดียวนะครับ อยากให้พี่น้องทำบุญร่วมกันซื่อๆดอกว่า นะครับ เอาพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองนะครับชุดที่สองของเพิ่นเพิ่นสิจับคู่ยังให้ นะครับ ให้พี่ให้น้องของอาจารย์แก้วนะครับ หกศูนย์ หกศูนย์หก โอ้พี่น้องเอ้ย เอาหกสอง พลาดไปแล้วก็พลาดไป นะครับ หกสี่ หกเก้า นี่คือแนวทางของ พี่น้อง อาจารย์แก้วนะครับชอบ หรือไม่ชอบถึกตาถึกใจบ่พี่น้องนะครับเนาะ ถึกตาถึกใจก็กดไลค์กดแชร์บ่ถึกตาถึกใจก็กดไลค์กดแชร์คือเขาพี่น้องให้กำลังใจกัน นะครับ แนวทางเพิ่นบ่แม่นหมูเด้อพี่น้องเด้อแข็งเปกเด้อแข็งโป๊กบ่แม่นแข็งเปกแข็งโป๊กด้วยล่ะ นะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้เลยกับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ทางช่องพ่อใจดี Channel เด้อ พี่น้องบ่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับบอกได้เลยการันตีได้เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน พี่น้อง วันที่สิบสามตุลาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาออกแก้วได้พี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างห้า กับหกพี่น้อง จับคู่หาศูนย์หาสองหาสี่หาหกหกศูนย์หกสองหกสี่หกเก้าพี่น้อง ฝากไว้น้ำเนี่ยกันแล้วกันพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้องเด้อกดติดตามกันได้หลายพี่น้องผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอให้โชคหมานข้านอ่อน ขอให้เจ้าหังขอให้เจ้ามี ขอให้เจ้าลำเจ้าด้วยถูกหวยไปพร้อมๆกันพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ